กระซิบกระซิบ
โอ้โหดมยังใช่เลยอ่ะ
โอ้โห
โอ
โอ้ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
้ สิบเต็มสิบ
ยังไม่ได้กินพี่
อืม
สบายดีสบายดีคนตอนนี้อยู่กับซองอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์วันนี้ทุกคนอลิสากะ คือหากันเลิกโรงเรียนปุ๊บแล้วก็เออลินดาโทรอ่าแชทมาปั๊บว่าเอออ่าจะเข้ามาหาเนาะทุกคนแล้วก็จะมี ยูทูบเบอร์จากประเทศไทยเนาะมาเยี่ยมยามเฮาแล้วก็ อ่าจะเป็นไผเดี๋ยวอลิสาจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเพราะว่าผู้นี้ก็คือบ่แม่นเบาเองเนาะจะเป็น อีกคนนึงแต่ว่าอลิสา จะมาเซอร์ไพรส์ตามหลังเนาะว่าอาจแม่นไผแต่ก็เกี่ยมอาหารอยู่เนาะว่ามื้อนี้อ่ะเพิ่นหั้นนะ ซื้ออาหารเข้ามาเลยเพราะว่าอลิสายังบ่ได้เกี่ยมหยังเลยเนาะเพราะว่าอ้ายเพิ่นน่ะซื้อเข้ามาก็คือ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าแม่นไผ อ่า สบายด
สบายด
ี
สวัสดีจ้า
ี
ไปดี
อ่า
เป็นไผเนาะมาหยาม อันนี้คืออ้ายอันนี้แล้วก็เอื้อย
เอ้ยอู
อู
้
สบายดี
สวัสดีจ้า
<laughs> สบายดีอ๋อสบายดีเด้อ อูล้องซานเด้อ
อ่า
สบายดีเด้อ ลุงอันแน่ออนทัวร์ครับ
หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ อ่า เราจะเป็นอะไร
รุ่นรุ่น รุ่นเก่าจ้ะ
คือว่าดังดังในประเทศไทยเลย
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวคอยเห็นก็ได้เดี๋ยว
ทั้งลาวและไทยเนาะก็คือดังแฮงไผก็รู้จัก
เปลี่ยนได้ไหมครับ เป็นดำได้ไหม เป็นดำแทนเนาะ
อุ้ยดัง <laughs> โอเคแล้วอ่าอ่าอันนี้มาหยามอลิสาเป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้ง
ใช่ครับ
แม่นบ่แต่ว่าเอ้ยอูมาครั้ง
ที่สอง ครั้งครั้งแรก
ครั้งแรกก็คือเราหาเคยเห็นกันครั้งแรก
ครับ
แมน
ครับ
มื้อนี้เอาหยังมาตอน
เอาหมู
หมูกระทะ
หมูกระทะจ้ะ
อ๋อ
แต่แต่ยืมกระทะเนาะก็เลยเป็นหมูกระทะ
อืม
แล้วก็จะมีอ่า
มีนม มีนม มีสามชั้น
ซี่ มีซี่โครงหมักด้วยนะเออหมักพริก
มีซี่โครงหมักแล้ว
อ่านี่
ไทยที่หนูเอาหมัก
อ่าหมักแล้วลินดาหมักแล้ว
อันนี้ลินดาเราเป็นคนเอือบเนาะ
เออ
ภาษาลาวเอื้อนเอือบ
เออ เอือบเนาะ
เออ
เอือบ
ธรรมดาตอนนี้นำมา
อ่า
เป็นอย่างมื้อนี้คืออยากกินซินดาด
เพราะว่ามันมีทีเด็ดอยู่จ้ะนี่
อ่า
<laughs> ไปทุกซอง
ให้ดูได้ปะ
ตุ
โอ้
เออ
กขี้ไล่ขี้ไล่ตุกนี่ก็เลย
เออ
อันนี้ก็คืออ่าน้ำจิ้มของเอื้อยอูเนาะก็คือเพิ่นกำลังอ่า test ว่าซั่นๆเนาะ
เออแม่ลองเทสแม่นแล้ว
test test เบิ่งอ่าก็คือกำลังเฮ็ดเป็นแบรนด์ของตัวเองเนาะเพื่อมี
โดย
เอฟ ซี คนใดสนใจก็ อ่า
โอ้เดี๋ยวนี้มันสามสี่หลังคาเฮือน
จับตามองเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมารีวิวให้เบิ่งแล้วก็ถ้ามื้อที่เพิ่นเปิดขายเนาะแล้วก็อุดหนุนช่วยเอื้อยเพิ่น
โดยขอบใจเด้อ ยังยังบ่ทันได้ขายเทื่ออันนี้นะแบบลองเฮ็ดกินเสียนะลองแบบให้แบบ
อ่า
เอื้อยๆอ้ายๆหมู่ๆซีมก่อนสิหั้นนะว่าเออมันแซ่บบ่มันโอเคบ่คันว่ามันบ่โอเคเดี๋ยวเราก็จะแบบไปปรับเปลี่ยนหั้นนะ
บ่คิดแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วเด้
เออเฮ็ดไว้ท่าเฮ็ดไว้ท่า <laughs> อยากขายแฮงเด้ก็เลยเฮ็ดไว้ท่า
เขาขายไปแล้วแหละ
ยังยังยังบ่ได้ขายพี่แน่
หรอ
ยังบ่เคยได้ขายเลย
พี่อันเนี้ยกินกินแล้วบ่
กินแล้วอร่อย
ที่
แซ่บบ่
เลยเอามากิน
จริงตุก ตุกมันบ่แม่นตุกแบบนี้ แต่ว่าบ่มีขวดใส่เพราะว่าขวดยังอยู่ไทยสั่งยังบ่มาเทื่อ
อืม
กำลังแพ็กเกจจิ้งใหม่อยู่จ้าเออประมาณนั้น
แม่น ก็เลยว่าเอาใส่ตุกน้ำดื่มน้อยมา
เพราะว่าปกติไอ้อันนี้มาจะต้องแบบเฮ็ดเมนูแบบลาวเลยเนาะกิน
อืม
แต่ว่ามื้อนี้แปลกเพราะว่าจะกินหมูกระทะ
อยากกินฝีมืออลิสาแต่อลิสา เรียนแล้วกลัวจะเหนื่อยไง
กับบ่ฮู้เนาะว่าอันนี้มา
อ้าว
อันนี้กับบ่แซทหา
บอกกล้าเนอะแต่ถ้าสาวๆลาวค่อยก็บอกกล้า <laughs> ต้องให้น้องๆเป็นคนแซดเนอะ
มามาแต่ว่าติดเวียกอยู่อัน
เวียกอยู่
วังมาละออกออกจากวังมาบ่ได้เพราะว่าฝนตกนะสองมื้อสองคืน
แม่นแล้ว
ก็เลยพากันได้นอนกินข้าวลิงอยู่หั่น
ไปใส่ ไปใส่มา
ไปงานดอง
อ๋อ
งานดองนางเอกพี่แน่
เออทองอยู่วังม้า เออ ก็บอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดใครแต่งทักมาพี่ก็ยินดีไปร่วมงาน
งานดองอ่าสาวลาวม่วนบ่
ม่วน
คนลาว
ม่วน
ค่อยหวังว่าค่อยคงได้รับเกียรติจากเจ้าเด้อ
เอ
เออ
ยังโดนอยู่
ถ้ามีโอกาส
ยังโดนอยู่
ไม่พูดพูดกันแบบเออถ้าถ้าค่อยยังไม่ยังไม่เท่าไปกว่านี้เนาะถ้าค่อยยังมาไหวเนาะ
สักคันเท้ามา
สักหกสิบก็อาจจะคานมาแล้วอะ
เฮ้ยบ่ดอก
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอ่าพาทุกคนเนาะมาเบิ่งเอลินดาเนาะเพราะว่าเอลินดากะมามื้อนี้
ไป
ตอนนี้กำลังผัดเตาอยู่เนาะนี่กล้องอยู่นี่สบายดี
สบายดีเด้อสบายดีมื้อนี้เนาะเอือบซีนเอือบซีนแล้วก็มามาดังไฟสิ
มื้อนี้มาเฮ็ดให้กินแมันบ่
ปิ้งเนื้อแต่ก็ขายอยู่มื้อนี้นั่นปีแต่ปิ้งเนื้อเนาะบายมื้อนี้มาหาน้องอลิสาทุกคนกับไออันแน่เจอครั้งแรกเนาะอลิสาเจออาเพิ่นจักรอบแล้ว
สองรอบอ่า รอบรอบแล้วหันแม่นเก้าเดือนสิบเดือนที่แล้ว
รอบแรก อ๋อ
เกือบปีแล้วแหละ
ก็ปีแล้วแม่นบอก
เอลินดาครั้งแรก
ครั้งแรก ครั้งแรกเลยได้ยินแต่ชื่อเสียง
ก็ คือเขาจะเจอไปแล้วเหลือแต่เอลินดา
แม่ ก็งงอยู่อ้าวเราคือมาหาลินดาเดไปทุกไปหาทุกซ่องเราบ่ว่าจะเป็นภาคใต้ของมูลินดาน้องไผ่ก็ว่าเจอมาแล้วว่าสันอ้าลินดากะ
เฮาละเฮ็ด ยูทูบ มาก่อนบ่ได้เจอก่อน
เชิดไอ้นิพนธ์กับไอ้เอกเป็นเพื่อกันละ
ลินดาก็บ่บอก อันนี้เมย์บอกเลยนี่นะ
โอ้ยไอ้เต้ยก็ทางหาจนว่าอันนั้นแล้วจนหนึ่งโมงแล้ว
มันบอก
เออ ตอนนั้นก็ยังอยู่พูลินดาก็ยังออกไปเลาะเฮ็ดเวียกอยู่อันพุ่น ก็เลยหาก็เข้ามาคือกัน
โอเค เดี๋ยวจะไงเฮามาถามเบิ่ง
แม่เดี๋ยวมาเบิ่งลินดาปิ้งคนลาวแท้ๆเลยทุกคน อันนี้คือ
อืม
อืมคือปลาคนลาวเลย
คือบ่กินนี่ท้าไม่ถูกมั้ย
เออ
ให้สิบเต็มสิบคืออันเอ้ยอู่เอาแท้อืมอืมเอาเอาเอาตั้ง
เปลี่ยนด้านกัน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนได้กันอ้าวอ๋อไม้ชูมีอันเดียว
อ๋อแม่
อ๋อ
ขอขอ acting เกินจริงได้ได้ป่ะ
ย่าแล้วค่อยว่า acting เกินจริงมีคนได้ขาย
ฮ้อนยังฮ้อนอยู่เนาะแป๊บนึง
บดแต่ว่าแซ่บแท้ไหน
ลองซีน้ำเจียวลาก่อน
แซ่บบ่
เดี๋ยวยังไม่ได้
<laughs>
แป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าหาก็ออกมาจากหม้อเมื่อกี้นี้ฮ้อน
สั่งจองไว้เลยสิบตุก
อืม
เพราะว่าสิบตุกนี่ถ้าเราไปกินอยู่ห้างนะบ่ฮอดสามมื้อ
อืมโอ้โหเดี๋ยวต้องมาเรียนวิชาขายของจากน้องมาเลย
แซ่บแซ่บอีหลีอันนี้บ่ได้แบบ acting แซ่บ
อันนี้คือจากใจ
แซ่บ
จากหัวใจทุกคนนี่ไม่ทู่มาแล้ว
ได้
โอ้ย
นางเอกเลยนี่
ทูได้อยู่อ่ะ
รถด่วนมาแล้วเนี่ย
จากน้องมีน้อย
เออ
เพิ่นจะมีซ่องได้ขนาด
นั่น
อ๋อ
มีน้อยสตอรี่ มี เอฟ ซี พร้อมใดลินดาไลฟ์สดเธอใดนี้ต้องบอกว่าไปไปอ่าไลฟ์สดกับน้องมีน้อยด้วยสี่เปอร์เซ็นต์บ่ถามหาเลยอลิสาเขาถามหา
นี่น้อย
แต่ว่าแต่ว่าเวลาเขาถามว่าเฮ็ด
มีน้อย เอฟ ซี ห้าคน
YouTube อ่ะบ่เศร้าแล้วเศร้าแล้ว อาย
อายอาย
เหยียบขีด
อายให้ได้ให้ยูทูบแรกๆนี่ทุกคนต้องอายหมดแหละ
เออ
เอื้อยยังถึงหมู่เยยอยู่โรงเรียนเนาะตอนเฮ็ดน่ะเรียนปีสุดท้าย
อืม
ลินดาแฮงพ่อพ่อเยยพ่อบอกว่าเมื่อบ้านนะบ่มีไผเฮ็ดว่าซั่นบ่อายเขาบ่เดี๋ยวไปทายบ่นั้นอยากเว้าอยู่ใส่ละวาวว่าซั่น
เขาคิดว่าแบบเอ้ยเป็นบ้าอย่างประมาณนี้นะ
แต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาได้เงินเดือนแรกพอนี่ตั้งแต่มื้อนั้นมาบ่ได้เลย
<laughs>
เปลี่ยนมาคนละคนเลย
อ๋อ
นี่อย่างก็ยากเนาะอันที่มันเป็นเงินแล้วก็คือซิบด้าเนาะ
อืม
คันตอนทำอีโบเป็นเงินนี่คือด้าเอาด้าเอาเนาะ
ที่จริงที่จริงเรื่องอันนี้นี่เกิดขึ้นกับทุกคนเนาะ
เนาะทุกคนเป็นหมดเนาะ
กับอันนั้นคนที่ YouTube เนาะเกิดขึ้นหมดทุกคนเลย
ตอนนี้คือซีนแบบกรอบเบอร์ลันทุกคนเพราะว่าเฮาก็คือปิ้งโดด
ได้เอาน้ำเจียวมาเบิ่งสิซิมให้เบิ่ง
นะ
พ่อซิมให้เบิ่งเด้อ
ให้อีพ่อซีม
เอาเอาเอา
สวัสดีลูก
มามีน้อยมานั่งลูก
นั่งด้วยกันครับ
หาเบิ่ง
กดอีก
ซิม
กดอีกแล้ว
ให้อีป่าซิมมึง
ซิมแจ่วกันนะ
แซ่บบ่
ซิมเด้อแซ่บบ่
แซ่บคือเขาจะเว้าอีหลี
อืม
บ่ต้องบ่ต้องปรับ
เดี๋ยวจะคองานเรียนเครียดนะเมื่อแซ่บ
บ่ต้องปรับปรุงนะติ
บ่บ่ต้องปรับปรุงอย่างแล้ววางขายได้
แซ่บอะเนาะ
น่า
เหลือแต่ถ้าอันขวดมาแหละถ้าขวดมา
เดี๋ยวรอละ
พ่อแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
มักรสชาตินี้อยู่
มาร์กรสชาตินี้อยู่เนาะ
เนาะ
ผู้ใดก็มักรสชาตินี้ก็บอกแล้วว่ารสชาตินี้คือปากคนลาว
อืมนั่น
ต้อง
ย่า
ต้องต้องถามคนไทยวันนี้นะคนไทยถึง
ได้ครับ
ซีโอเจล
ซีโอเจล
สยโยเจล
ขายงวดเดียวแล้วบ่ได้ขายเนื้อเลย
อาจารย์
เอามาอีกสองอัน
พี่ชิมเลยลูก
ปากคนไทยบอกคนลาวถูกแล้วคนไทย
สาวฟิงสาวฟิง
จานหน่อย
คนไทยนี่ว่ามันกินหลายเทื่อแล้วบ่
กินเท่าเดียวเมื่อคืนนี่เนาะพี่แน่เนาะ
อืมกินเที่ยวเดียวครับ
กินเมื่อคืนนี้ว่ะ
แม่น
แม่เล่า
เพราะว่าหากเอาให้เมื่อคืนนี้เด้
ครับ
นึกว่ากินนั่นเลยโดนละ
โอ้ยังครับ
หาก็เริ่มเด้หาก็เริ่ม
หาก็เริ่มเฮ็ด
เฮ็ดโดนมาได้ละ
อันคิดคิดว่าสิเฮ็ดกับตัวเองคิดดนแล้ว แต่ว่า
อืม
ช่วงนั้นหันคางานแต่งแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
แม่น
แม่นคนละ
เซฟอยู่ทุกคน คันเราเอาออกมาขายคือทุกคนต้องซื้อเลยทุกคน
อ่า ติดตามมาดูๆเนาะ
ไปตามมาดูๆเนาะอริสาเนาะ
อ่า
ไปบ้านไอ้อู้เด้อ
สั่งซื้อได้อยู่ที่ซองอู่ล้องซาน
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ไปยามไอ้อู้อยู่ร้องซานนี่เด้อ
เออเอา
ได้มีโอกาสเราจะไป
ไปกับพ่อกับแม่ไปกินข้าวปลา
กระซิบกระซิบ
โอ้โหดมยังใช่เลยอ่ะ
โอ้ไม่ต้องกินแล้วมั้ง
สิบเต็มสิบ
ยังไม่ได้กินพี่
อีกาบอกขนาดยังยังเหมือนอันนี้ก็เขาของ acting มาไงเออ
กระซิบอุตส่าห์กระซิบ
ขอมาก็จัดให้เนาะ
เคยกินแล้วครั้งหนึ่งอร่อยบอกเขาว่าเออรสชาติเนี่ยมันไม่เหมือนของไทยเพราะว่าของไทยเนี่ยจะหวานหวานๆแต่เนี่ยคือจะเปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็หวานน้อยครับ อร่อยดีคล้ายๆซีฟู้ดบวกอ่าสุกี้
แต่คนลาวส่วนใหญ่มักกินแบบเป็นถั่วเนาะเจียวถั่ว
เจียวถั่วกับเจียวตับเนาะ
พี่ก็อยากกินเจ้าถั่วก็เจ้าตับให้เขาทำอยู่แต่เขาบอกว่าย่านมันอยู่ได้บ่โดน
แม่นอยู่ได้บ่โดด
อืม
เนาะ
แม่น
แม่นยันมันบูดเนาะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นตับเด้
อันนี้หันคันถ้าแบบเขาเปิดศิลาเฮาเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนะมันอยู่ได้หกเดือน แต่ว่าบ่ได้ใส่สารกันพูดอย่างใด
อยู่ได้หกเดือน
แม่น
แม่น
อยู่ได้หกเดือน
มันขึ้นนำขั้นตอนการการที่เฮาเฮ็ดนำ
อืมเขามีสูตรมาไปเรียนจากไหนมาไม่รู้อะไม่ยอมบอกเขาที
เรียนจากเกาหลีมาครับ
ยังจะเกาหลีมาเอาอู้กับตัวเฮ็ดปอกกระเทียมตั้งแต่แบบขั้นตอนปอกกระเทียมเอง
เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
เลือกเลือกมะเขือเองเขาบอก
บ่ได้ปลูกเองแม่นบ่
อืม
เขาปลูกเองย่างบุคุ้มทุน ยันปีหนึงกับบ่ได้ขายปลูกแล้วมะเขือเป็นเพียตายโจย
ขาดทุนอีกนะ
ขาดทุนอีก
อ่ะเนาะแซ่บแซ่บหลายเดี๋ยวสิขอไปเบื้องหลังตายก่อน
สวย
ทุกคนตอนนี้เฮากะกินซินดาดโอ้กินข้าวสามัคคีน้ำกันเอ
เอ
อ
อ
แซ่บ
ลินดาก็สมใจมื้อนี้สมใจที่ได้
แม่นอยู่ว่าแมงเมาเลยเนาะ
สมใจอีหลี
เช่นกันครับ
เอามื้อนี้คือว่าได้พากันมาหา น้องลินดากับน้องอลิสา
ครับหมายถึงว่ายังไงนะ
อ๋อเป็นอย่างเพื่อได้มาหา
ก็คือแบบคือว่าคิดพ้อเฮาเฮาเฮา
ไม่พี่ตอนแรกพี่คิดว่าน้องลินดาอยู่ที่นู่น
อยู่ที่บริคำไซ
นั่นแล้ว แต่ว่าพอดีรู้ว่าอยู่ที่นี่ก็เลยอ่าตอนนี้ก็บอกว่าเออลองมาลองมาเที่ยวหาอะไรทำความรู้จักดีกว่าเพราะว่าก็เห็นอยู่อะไรเงี้ยแต่อลิสารู้อยู่แล้ว
แม่น
คือถ้าถ้าอลิสาอลิสาเขาก็ต้อนรับอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้มันเป็นวันที่น้องเรียนอยู่ก็เกรงใจอยู่ ก็นี่แหละ ก็เลยคิดว่า มีโอกาสเจอก็เจอดีกว่าเผื่อครั้งหน้าเรายังคงได้เจอกันใหม่
แม่นลินดาก็หวังว่าเราเจอกันรอบนี้เนาะแล้วเราก็สิได้เจอกันตลอด
ครับ
แม่น
เออได้รู้จักฮักแพงกัน
แม่น
ดีใจหลายวันนี้ดีใจ
วันนี้ดีใจหลายเนาะได้มากินข้าวน้ำกันอีกครั้งเพราะว่าเขาก็ได้กินน้ำกันครั้งล่าสุดกะตั้งแต่สิบเดือนที่แล้ว
อ่า
ว้าแมงเมา
โอ้แมงเมา
โอ้นี่
แมงเมาก็ยัง
แบบฝน
ยังมาสามัคคี
ดูมือเราก็ซุ่งหัวเลย
กับข้าวกับข้าว
แมงเมาก็ยังมา
ตกที่นี่
ยังมาสามัคคีกินข้าวแลงนำเฮา
อ่า
อ่าวันนี้ก็มีแต่ว่าขอบอกขอบใจเด้อขอบอกเอ้ยอายที่มาลินน้ำน้องเนาะมื้อนี้เนาะเออเขาก็จะได้กินข้าวสามัคคีกันเนาะน้องอลิสา
โดย
เขาจะ
คนสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนก็ขอลาไปก่อนเด้อใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราในเด้อ
สำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายรัวๆเลย